สวัสดีค่ะร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาเข้าใช้งานโปรแกรม Layout กันนะคะซึ่งต่อจากคลิปที่แล้วนะคะที่เราทำการถ่ายโอนข้อมูลนะคะจากตัวคอมเข้ากล้อง Total Station นะคะแล้วก็คลิปนี้ค่ะเราจะดึงข้อมูลนะคะที่เราโหลดมาไว้ในกล้องนะคะมาใช้งาน Layout ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับในการเข้าใช้งานโปรแกรม Layout นะคะให้เรากดไปที่เมนูค่ะ เลือก เอฟ หนึ่ง นะคะ Layout ค่ะ คลิปที่แล้วนะคะที่เราได้ทำการถ่ายโอนข้อมูลนะคะจากคอมพิวเตอร์นะคะเข้ามายังกล้อง Total Station TOPCON ตัวนี้นะคะ คลิปนี้ค่ะเราจะดึงค่าพิกัดที่เราโหลดเข้ามาไว้ในตัวกล้องนะคะขึ้นมาใช้งานนะคะ แต่สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ต้องการคีย์ค่าพิกัดเองก็สามารถกด Input ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะกด List ที่ เอฟ สอง ค่ะ จ็อบงานที่เราสร้างมานะคะก็จะเป็นจ็อบงานที่ ห้าหกเจ็ด นะคะตัวนี้จะมีทั้งหมดอยู่ สิบสาม จุดค่ะให้เรากด Enter ได้เลยค่ะ โอเค จากนั้นนะคะให้เราเลือกไปที่ เอฟ หนึ่ง นะคะเพื่อทำการใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ ตรงนี้นะคะกด เอฟ สอง ค่ะเพื่อ list ข้อมูลจุดตั้งกล้องขึ้นมาใช้งานค่ะ จุดตั้งกล้องนะคะเราจะชื่อจุดว่า บี เอ็ม นะคะให้เรากด Enter ได้เลยค่ะ นี่นะคะค่าพิกัดจุดตั้งกล้องของเราก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะค่าพิกัด E ก็หนึ่งร้อยนะคะตกลงกด เอฟ สาม ค่ะเพื่อยืนยันค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาป้อนค่าความสูงของตัวกล้องกันนะคะ โดยกดไปที่ Input ค่ะ ตัวกล้องนะคะเราจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะคะ หนึ่งจุดห้า เมตรเสร็จแล้วกด เอฟ สี่ ค่ะ Enter ค่ะ ต่อไปค่ะกด เอฟ สอง นะคะเพื่อทำการใส่ค่าพิกัด Backsight ค่ะ โดยค่าพิกัด Backsight นะคะเราก็จะ read ข้อมูลที่เราทำการบันทึกนะคะขึ้นมาใช้งานนะคะโดยกด เอฟ สอง ค่ะ เลือกชื่อจุดนะคะที่เราต้องการนะคะก็จะเป็น บี เอส นะคะจุดนี้นะคะเป็นจุด Backsight ของเรา กด Enter ค่ะ ยืนยัน Backsight นะคะที่ เอฟ สาม นะคะ Yes ค่ะ ค่า Backsight ของเราจะอยู่ที่ค่าพิกัด N นะคะ หนึ่งร้อยจุดหก นะคะค่าพิกัด E จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสอง นะคะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะไปยังเป้าปริซึมของเรานะคะ ค่ะเมื่อเราทำการหมุนตัวกล้องไปยัง backsight ของเราแล้วนะคะกดยืนยันที่ เอฟ สาม ค่ะ โอเค จากนั้นนะคะให้เราเข้าไปที่ เอฟ สาม นะคะ ก็คือ Layout นะคะ เพื่อทำการ กด list ข้อมูลนะคะ จุดที่เราต้องการจะปักหมุดนะคะ ตรงนี้เราจะเลือกเป็นจุดที่หนึ่งนะคะ กด Enter ค่ะ ค่ะ ตรงนี้หน้าจอก็แสดงค่าพิกัด เอ็น อี แซด ขึ้นมาให้เรานะคะ โดยจุดที่เราต้องการจะวางหมุดวางผังนะคะ ก็จะค่าพิกัด N นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดแปด นะคะ ส่วนค่าพิกัด E ค่ะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสองจุดสี่ ค่ะ จากนั้นกดยืนยันนะคะ ตกลงที่ เอฟ สาม นะคะ ตรงนี้นะคะ เขาจะให้เราป้อนค่าความสูงของตัวเป้าปริซึมนะคะ โดยที่เรากด Input ได้เลยค่ะ เป้าปริซึมของเรานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า นะคะ หนึ่งจุดสี่ห้า เมตรนะคะ แล้วก็กด Enter ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากด เอฟ หนึ่ง ค่ะ Angle ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เราทำการนะคะ ดูค่า ดี เอช อาร์ นะคะ ตรงนี้ค่ะ ให้เป็น ศูนย์ องศา ศูนย์ ลิปดา ศูนย์ ฟิลิปดา นะคะ เพื่อให้ได้แนวที่เราต้องการปักหมุดนะคะ ค่ะ เมื่อเราหมุนนะคะ แนวราบนะคะ ให้ ค่า ดี เอช อาร์ นะคะ เป็น ศูนย์ องศา ศูนย์ ลิปดา ศูนย์ ฟิลิปดาแล้วนะคะ ก็ให้เรานะคะทำการเล็งนะคะ ไปยังเป้าปริซึมของให้เราทำการกด
เรานะคะ
เอฟ หนึ่ง นะคะ เพื่อยิงค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่า ดี เอช ดี ของเรานะคะ จะติดลบอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง เมตรนะคะ ก็คือ สอง เซนนั่นเองนะคะ เราก็จะให้คนถือเป้าปริซึมนะคะ ขยับถอยหลังไปที่ สอง เซนค่ะ เราก็จะได้ตำแหน่งที่เราต้องการปักหมุดค่ะ หรือว่าถ้าเราต้องการจะ ปักหมุดในจุดถัดไปนะคะ ให้เรากด next ที่ เอฟ สี่ ได้เลยค่ะ เราก็สามารถทำการป้อนค่าพิกัดจุดที่ต้องการจะปักต่อไป หรือว่าจะรีดข้อมูลขึ้นมาใช้นะคะ จะเป็นจุดที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่ นะคะ ก็ได้ค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจค่ะ สามารถแวะมาดูสินค้าได้นะคะ ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ จะตั้งอยู่ที่รังสิตคลองสองนะคะ อยู่ในปั๊มเอสโซนะคะ แม็กแวลูคลองสองค่ะ หรือว่าโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หก แปด ห้า สี่ ค่ะ ไลน์ ไอ ดี นะคะ แอส ไอ ค่ะ อาร์ เอส ไอ เก้าเก้า ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ